โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเหมือนกันนะผม Beersos Game ครับวันนี้ผมเบียร์คนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้อยู่ในเกม World of Warships กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับวันที่ 26 เดือน June นะครับ 26 เดือนมิถุนายนนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิป การรีสายวิจัยคืออะไรเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผมไป let's go โอเคครับผมก็อย่างที่เกริ่นไปช่วงข้างต้นนะครับผมวันนี้วันที่ 26 นะครับก็วันนี้มีเรือใหม่อัปเดตเข้ามาใน patch ที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะฮะ น่าจะเป็นpatch 14.5 ใช่ไหม game version เป็น 14.5.0.0 นะครับวันนี้มีเรือใหม่อัปเดตเข้ามา 2 ลำนะครับได้แก่เรือสายวิจัย 1 ลำแล้วก็เป็นเรือเหล็กอีก 1 ลำนะครับก็คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเนื้อหาในการรีสายวิจัยกันนะครับว่าการรีสายวิจัยนั้นคืออะไรกันนะครับผม ก็ท่านผู้ชมอาจจะ ไม่รู้นะครับหรือว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยมี tier 10หรือว่ายังมี tier 10ไม่ครบเนี่ยมันก็ยังไม่มีเมนู interface นี้ปลดล็อกขึ้นมาให้นะครับแต่ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะปลดล็อก interface ตรงในส่วนของการรีสายวิจัยนะครับ คุณต้องจำเป็นต้องมี tier 10อย่างน้อยในธาตุสัก 3-4 ลำขึ้นไปก่อนนะครับคุณถึงจะปลดล็อกเมนู interface Research Point ได้นะครับหรือถ้าหากว่าใคร เขาเรียกว่าเปิดกล่อง Super Container แล้วได้ในส่วนของแต้ม Research Bureau นะครับมันก็จะปลดล็อกในส่วนของหน้าตาเป็นร้านค้าของส่วนของตัว Bureau นี้ให้ใน Armory นะครับ ก็ถ้าหากว่าใครต้องปลดก่อนนะครับมันถึงจะมีหน้าร้านค้าปลดล็อกให้นะครับซึ่งไอแต้มรีสายเนี่ยมันคืออะไรนะครับไอแต้มรีสายนี้นะก็คือแต้มที่เราเอาไว้ เล่น tier 1ถึง tier 10ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับอาจจะงงสิว่าคืออะไรเพราะว่าตอนแรกผมก็งงเหมือนกันนะครับก็คือว่าเมื่อคุณปั้นเรือตั้งแต่ tier 1ถึง10ครบแล้วใช่ไหมก็คืออันนี้คือสุดและ1สายนะครับ แล้วการรีสายเนี่ยก็คือการที่คุณต้องวนกลับเล่นตั้งแต่ tier 1ถึง tier 10มาอีกหนึ่งรอบเพื่อที่จะได้แต้มอันนี้มาครอบครองนะครับ ซึ่งไอ้แต้มเนี่ยเราสามารถ เอาไปใช้งานได้ไงซึ่งคำอธิบายเบื้องต้นก็คือบอกว่า ไอ้แต้มเนี่ยมันเอาไปแลกของพิเศษต่างๆในร้านค้า Armory ได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรือพวกของธงหรือว่าพวก ส่วนเสริม mod แดงต่างๆนะครับก็จะอยู่ในร้านค้า Research Point ตรงนี้นะครับ แล้ววิธีการได้รับล่ะคืออะไรนะครับวิธีการได้รับนะครับก็คือหาได้จากการเล่นรีสายวิจัยใหม่นะครับแล้วก็หรือว่าจะหาได้จากตามอีเวนต์ต่างๆนะครับถ้าหาได้จากอีเวนต์ต่างๆเนี่ยก็คือหาได้จากพวกอีเวนท์ที่เป็นในส่วนของอู่ต่อเรือหรือไม่ก็จะเป็นพวกเปิดกล่อง super container อะไรแบบนี้นะเพราะว่ามันก็มีโอกาส drop ไอแต้ม Research Point อันนี้อยู่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าไอแต้มรีสายเนี่ยมันจะเอาไว้แลกตรงไหนนะครับ คุณก็เข้ามาในส่วนของ Armory ตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับ พอเข้ามาในส่วนของ Armory ปุ๊บก็อาจจะรอสักประเดี๋ยวหนึ่งนะครับ พอเข้ามาในส่วนของ Armory แล้วนะครับผมหน้าร้านค้าResearch Bureau นะครับ มันจะอยู่ในส่วนของด้านล่างของเหรียญ Naval Community ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยครับ ก็จะเขียนว่า Research Bureau นะครับ พอคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับ ในนี้นะครับก็จะมีinterface ของในส่วนของของต่างๆที่เราสามารถแลกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรือส่วนเสริมอัปเกรด หรือว่าธงสัญญาณต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ท่านผู้ชมก็สามารถมาแลกกันได้นะครับ ให้มันครบตามจำนวน Research Bureau ตรงนี้นะครับ แล้วก็แต้ม Research อันนี้นะครับ ไม่สามารถใช้ส่วนตั๋วลดค่าซื้อได้นะครับ ก็คือซื้อเป็นในราคาเต็มนะครับผม ก็ใครจะรีสายหรือว่าจะแลกอะไรก็คิดกันดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่คุณจะแลกกันมาเล่น หรือว่าคุณจะ เอามาเล่นกันนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาที่หน้าแรกก็คือเป็นพวกส่วนเสริมอัปเกรดนะครับ ก็ถ้าใคร มีส่วนเสริมอัปเกรดแล้วหรือว่าใครมีเรือ tier 10แล้วอยากได้ส่วนเสริมอัปเกรดให้เรือโหดขึ้นนะครับ คุณก็สามารถมาแลกในนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเรือบางลำนะครับ ถ้ามาแลกส่วนเสริมแล้วอาจจะเป็นเรือที่โหดขึ้นเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างเช่นโคลัมโบนะครับ ก็ปืนหลักเขาก็จะแม่นขึ้นจากเดิมนะครับ แล้วก็ลดระยะเวลาในการ reload ของชุดปืนหลักอีกนะครับ ก็ส่วนเสริมนี้ถือว่าโหดมากนะครับ ถ้าใครจะแลกก็มาแลกในนี้ได้เลยนะครับ ใช้แต้มทั้งหมด 19,200 แต้มนะครับ ในการเอามาแลกนะครับผม และหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ๊ะว่าแต่ว่าเราจะทำการรีสายวิจัยนั้นยังไงล่ะ การรีสายวิจัยนั้นง่ายมากๆเลยนะครับ เมื่อคุณปลดล็อกในส่วนของ interface หน้าร้านค้า แล้วก็ปลดล็อกในการ รีสายวิจัยได้แล้วนะครับ การรีสายวิจัยครับจะสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ในบริเวณ Text Tree นะครับ ตรงบริเวณนี้เลยครับ เพียงแค่คุณคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็คุณก็แค่เลื่อนไปตรงด้านล่างสุดของในตัวสายวิจัยนะครับ มันก็จะมีเมนู interface หนึ่ง ขึ้นมาบอกว่า resetting process นะครับ ก็คือว่าอันนี้คือคุณสามารถรีสายวิจัยได้แล้วนะ คุณสามารถพร้อมทำได้แล้วนะ ถ้าหากคุณต้องการจะรีสายนะครับ เพียงแค่คุณมองหาสัญลักษณ์อันนี้นะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ของ Research Bureau ตรงนี้ครับ คุณก็สามารถกดรีสายตรงนั้นได้เลยนะครับ ก็คือเราสามารถรีสายได้ทุกสายเลยครับ เราต้องเล่นตั้งแต่tier 1ถึง tier 10ลงมาใหม่อีกหนึ่งรอบเพื่อที่จะเอาไอแต้มอันนี้เข้าคลังของเรานะครับ แล้วถ้าหากว่า สมมุติว่าถ้าหากว่าใครแบบว่า อยากจะรีสายเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างครับ ง่ายๆครับผมเพียงแค่คุณอยากจะรีสายใช่ไหมถ้าคุณปลดล็อก interface ตรงนี้แล้วนะครับ คุณก็แค่เอาเมาส์ของคุณเนี่ยมาจิ้มตรงนี้ แล้วมันจะเห็นครับว่าคำว่า reset ตรงนี้เลยนะครับ คุณก็แค่กด reset เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ตัวเกมนะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่าโอเค ถ้าคุณรีสายกลับมาแล้วเนี่ย คุณจะได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ อันดับหนึ่งเลยก็คือคุณจะได้ในส่วนของ เครดิตคืนนะครับ ก็คือเรือ tier 10ทุกลำที่คุณมีอยู่ในท่า คุณก็จะได้คืนเงินทั้งหมดอันนี้ไปนะครับ อันนี้ผมก็จะได้คืนมาในทั้งหมด 20 ล้านนะครับ ก็จะได้ในส่วนของฮารุกุโมะคิตากาเสะแล้วก็อาคิสึกินะครับ แล้วก็พวกส่วนเสริมอะไรพวกนี้ครับ มันจะถอดเก็บเข้าไปไว้ในส่วนของคลังของเราให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกในส่วนของไอแต้มเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่นะครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าแต้มเบ็ดเสร็จอันนี้จะได้อยู่ที่ราคา 12,000 แต้มนะครับ อันนี้เป็นแค่แต้มช่วงคูณ1นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่แต้มช่วงคูณ2นะ ถ้าแต้มคูณ2มันก็จะได้คูณ2จากจำนวนที่มันโชว์ตรงนี้นะครับ ก็มันก็จะแสดงรายละเอียดออกมาให้หมดเลยนะครับว่าคุณต้องการที่จะรีตรงนี้นะ คุณจะได้ในส่วนแต้มมันเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับ อย่างเช่นฮารุกุโมะได้ 6,000 แต้ม คิตากาเสะ 1,500 อาคิ 1,500 ชิราซึยุคาซึฮารุได้ 500 แต้ม แล้วก็มิเนคาเสะได้ 200 แต้ม มันก็จะแสดงโชว์ list ออกมาได้เลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้รางวัลนี้นะครับ คุณต้องเล่นเรือลำนั้นก่อนนะคือเล่นวิจัยลำนั้นก่อนนะครับ เพื่อที่คุณจะได้เอาแต้ม research นี้นะครับ เมื่อที่คุณจะได้รับแต้ม research นี้ครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าถ้าหากว่าเรารีสายไปแล้วไม่ใช่ว่าเราจะได้แต้มอันนี้เลยนะครับ เราต้องเล่นลำนั้นก่อนสัก 1 เกมนะก็คือเราต้องมีbase XP อย่างน้อยเนี่ย200 แต้มนะครับ ในการที่จะได้แต้ม Research Bureau นี้มานะครับ ก็คือคุณต้องมาเล่นใหม่นั่นแหละก็คือต้องบังคับเล่นใหม่อยู่ดีนั่นแหละฮะเออถ้าหากว่าเล่นใหม่ปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบว่า อย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมไปตัวบอทมานะครับ ก็คือมันก็จะได้ในส่วนของแต้ม Research Bureau มานะครับ ก็นี่ครับ ถ้าเป็น Combat Mission มันจะอยู่ในนี้เลยนะครับ ก็ให้ได้Base XP ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 300 แต้มนะครับ คุณก็จะได้แต้ม Research Point ที่คุณวิจัยนั้นกลับคืนมานะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเวลารีแต้มนั้นเป็นยังไงนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับผมก็เข้ามาที่ Text Tree นะครับผม โอ้ลืมบอกไปนะครับ ไอแต้มรีสายนี่ครับมันจะมีช่วงเวลาคูณ 2 ด้วยนะครับ ให้คุณสังเกตจากตรงนี้นะครับ Next multiple of battle performance bonus will be available in 25 day อันนี้ก็คือว่าตัวโบนัสคูณ 2 ครับ มันจะพร้อมในอีก 25 วันนะครับ ก็คือหลังจากนี้ 25 วันครับ มันจะมีปลดเมนู interface คูณ 2 มาให้นะครับ ก็หากว่าใครไม่อยากรีแต้มให้มันได้แค่หมื่นให้ไม่ได้แค่หมื่นนี้ครับ คุณก็รออีกสัก25วันนะ คุณค่อยรีครับ มันจะได้เป็นแต้มคูณ 20,000 25,000 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมจำตัวเลขไม่แม่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ารีสายของแต่ละประเภทเรือมันไม่เท่ากันนะครับ ก็ถ้าใครรอช่วงรีคูณ2ก็ได้นะครับ แต่ใครไม่รอก็กดรีไปได้เลยนะครับผม ถ้าหากว่าคุณต้องการจะกดรีสายนะครับ เพียงแค่คุณกดมาที่ ตรงเมนู Reset ตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็กด Continue ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมก็จะขึ้นเตือนว่า เอ้ย อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้ทั้งหมดนะ คุณจะได้เงินคืนมา2 20 ล้านนะ แล้วคุณก็จะได้ไอแต้ม Research Bureau ตัวเนี้ยกลับคืนมา10,000นะ จะสังเกตนะครับว่าเดี๋ยวดูแต้มตัวนี้ก่อนนะ แต้มตัวนี้ผมมี 63,060 นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ เพราะว่ามันมีหลาย ๆ ท่านที่คิดว่ารีสายแล้วจะได้แต้มเลยมันไม่ใช่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมากดรีสายให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็เอาค้างมาแล้ว <laughs> โอเค กดรีสายเสร็จปุ๊บก็กด continue ตรงนี้ไปได้เลย แล้วก็กด yes ไปนะครับ พอตรงนี้กด yes เสร็จปุ๊บ ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ตรงเมนู interface ของตัวเกมเรา tier 10ของเราก็จะหายไปนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เราต้องมาเล่นเก็บไอ้พวกเรือพวกนี้ให้หมดก่อนนะครับ ที่เราจะเอาในส่วนของตัวแต้มรีสายคืนนะครับ ก็เราจะได้เป็นส่วนของเงินเครดิตคืนนะครับ ตอนนี้ตอนแรกเงินประมาณ 50 ล้าน ตอนนี้ขึ้นมา 70 ล้านแล้วนะครับ แล้วก็เรือ tier 10ทั้งหมดเราจะหายไปนะครับ ในสายนั้นเราจะหายไปนะครับ มันก็จะขึ้นเมนู interface ขึ้นมาเป็นโชว์ในส่วนของ Research Point ตรงนี้แล้วนะครับ และตอนนี้นะครับคุณก็เพียงแค่เล่นเก็บ base XP ข้างต้นไปนะครับ ให้มันครบตามที่จำนวนที่เขากำหนดนะครับ ไปตบ bot ก็ได้นะครับ ถ้าคุณตบ bot เสร็จปุ๊บ มันก็จะได้แต้มนี่คือใน Combat Mission นะครับ อันนี้ก็เป็นการรีสายแบบง่ายๆนะครับผมที่หลายๆท่านก็อาจสามารถทำได้นะครับ แต่ว่าเราถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นที่รู้สึกว่า เออเราเล่นรีสายแล้วเนี่ย เราไม่อยากจะซื้อเรือ tier 10กลับมาได้ไหม ได้ครับ เพียงแค่คุณก็เล่น tier 5ถึง tier 9ใช่ไหม พอคุณวิจัย tier 10ปุ๊บคุณก็กดรีสายใหม่นะครับ ไอแต้มตรงเนี้ยมันก็จะกลายมาเป็นข้างๆ ตรง Research Point มันจะขึ้นกลายเป็นคูณ ก็คือคูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 คูณ 5 ไปเรื่อยๆ เท่าที่ตามจำนวนที่ทุกคนเคยรีสายออกไปนะครับ เพราะว่าผมจำได้ว่ามันมีในกลุ่มเนี่ยมันมีคนเคยทำรีสายไปประมาณ ถ้าจำไม่ผิดเคยเห็นประมาณ 17 สายนะครับ ถ้าคนที่เคยรีเยอะๆนะครับ อาจจะมีเยอะกว่านั้นนะครับ แต่ว่าเขาที่เคยเห็นล่าสุดก็จำได้ประมาณ 17 สายนะครับ ก็เป็นวิธีการข้ามขั้นเวลาไม่ต้องซื้อฮารุโกโมะมาเล่น เพียงแค่เราถ้าเราต้องการซื้อเรือเราก็แค่ซื้อฮารุโกโมะกลับมาเล่น แค่เล่นแค่เกมเดียวแล้วก็ได้แต้มรีสายที่เราคูณไว้ดองไว้เนี่ยก็คือแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆในการรีสายวิจัยครับที่หลายๆคนอาจจะเคยตกเป็นเหยื่อของเกม WG นี้แล้วเพราะว่าผมเคยเห็นหลายๆคนเนี่ยคือ นึกว่ากดรีสายแล้วจะได้แต้มเลยซึ่งมันไม่ใช่ครับเราต้องมาเล่นเรือลำนั้นให้เสร็จก่อนนะครับเราถึงจะได้แต้มอันนั้นคืนนะครับอันนี้มันก็เป็น mechanic ของเกมนะครับที่ผมเคยโดนหลอกอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางในการมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับชมกันเกี่ยวกับการรีสายวิจัยของเกมเกมนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคลิปเนี่ยมันมีที่มาของคลิปเนี่ยคือมันมีเรือใหม่เข้า พอไม่มีเรือใหม่เข้าเนี่ยเราก็อยากเล่นไง เราอยากเล่นเรือใหม่คือเห็นเขาบอกว่ามันเป็นประจันบานที่มันมีควันด้วยนะครับ ก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลอง test เรือใหม่กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวต้องขอเอาไป test ก่อนนะครับ เพราะว่าก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับว่าเรือรีสายเนี่ยโอ้ยนานๆผมจะเอาออกมาแลกนะเพราะปกตินี่คอยจะดอนโลตาโลใจโดยเสริมแดงนะครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเรามาลองเรือใหม่กันครับเรือใหม่ที่ผมจะมาลองวันนี้ก็จะมีเป็นเรือIrresistible นะครับ ก็จะเป็นลำนี้เลยนะครับเป็นเรือสัญชาติ Commonwealth นะฮะ ก็ เดี๋ยวส่วนเนื้อหาของเรือลำนี้จะเป็นไงเดี๋ยวเราขอไว้อุบไปคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวขอเอาไป test ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่กำลัง เป็นแนวทางในการรีสายวิจัยของเกมเกมนี้นะครับก็คลิปนี้ถ้าหากว่าข้อมูลตัวไหนเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมส่วนท่านใดนะครับมีข้อมูลที่อยากจะแลกเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการรีสายวิจัยก็สามารถมาพูดคุยกันที่ด้านล่างใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผมส่วนคลิปหน้านั้นของเราจะเป็นการรีวิวอะไรหรือว่าจะเป็นการมา comeback เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับในเกมใหม่เกมนี้ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากจะ request ขอทำคลิปอะไรก็สามารถ request มาที่ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอไป test เรือใหม่ก่อนแล้วกันนะครับอยากรู้แล้วว่าเรือใหม่ลำนี้มันจะเป็นยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า